ครับ กับสวัสดี ช่วงสายของวันที่ 2 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 กับสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101และกับสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับครับสำหรับวันนี้กับพบพ้อกันสายแน่ครับพี่น้องครับพอดีกับผมในนามแอดมินกับเพิ่งเดินทางกลับมาจากไอ้อำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็สีมารีวิวงัวชุดเมื่อวานแหละครับพี่น้องครับเป็นงัวส่งฟรี200 กิโลเมตรเก็บเงินปลายทาง แล้วก็ให้พ่อแม่พี่น้องฟังให้มันจบคลิปด้วยครับพี่น้องครับเดี๋ยว ต้นคลิปนี้ผมที่เปิดแบบเป็นยกหมดไปก่อนครับพี่น้องครับเพราะว่ามี FC หลายคนโทรมาว่ายกหมดลดได้อีกบ่ครับพี่น้องครับยกหมดหาตัวเขาเรื่องนะครับเดี๋ยวผมสิอธิบายเป็นโค้มเป็นโค้มไปครับพี่น้องครับ นี่ครับในชุดหาตัวกับที่มีแม่ลูกผู้ลูกตัวที่สองแม่ท้อง7 เดือนลูกไส้อายุ9 เดือนนี่ครับลูกไส้ชาโลเล่ นี่ครับตัวแม่เพิ่นครับแม่ก็สูง125บวก แล้วก็มี แม่ท้อง7 เดือนอันนี้ก็สูง125บวกครับพี่น้องครับ นี่ครับ ตัวยางขึ้นไปอยู่นี่ ตัวนี้ก็ท้องนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้ก็แม่ลูกผู้แม่ท้องคือแม่มีหน้าขาว กับหางขาวครับพี่น้องครับขากำไรครับพี่น้องครับ ผู้ใด เอาไปเลี้ยง ก็ถือว่าเป็นงัวโชคขั้วหมานไปครับพี่น้องครับนี่ครับตัวลูกไส้เพิ่นครับพี่น้องครับ นี่นะครับสามตัวนี้แล้วก็ แม่ลูกผู้ลูกตัวที่สองแม่125บวกครับลูกไส้ อายุ เดือนแน่ๆครับพี่น้องครับ สำหรับงัวหาโต เย็นหัวใจด้วยครับพี่น้องครับ มองยกเลยครับงบต่อ45,000 บาทครับพี่น้องครับส่งฟรีให้200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกัน ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมานะครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ เนี่ยครับซ้ำซื้อ ไอ้งัวแม่ท้องสองแม่แล้วก็แม่ลูกโคมนี่แถมตัวผู้อีกตัวหนึ่งครับนี่ครับในราคา45,000สุดคุ้มเนี่ยแน่นอนครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจก็เน้นเป็นทางโทรศัพท์ครับพี่น้องครับเพราะว่าคอมเมนต์มาทางช่อง YouTube ผมกลับบ่ค่อยได้เข้าไปตอบอันไหนถ้าโทรมาบ่ได้รับ เดี๋ยวผมโทรกลับเองนะครับพี่น้องครับให้สิทธิ์คนพร้อมจบครับราคานี่สิทธิ์คนพร้อมจบเลยครับ นี่ครับหวังว่าสิบ่สับสนนะครับพี่น้องครับ งัวทั้งหมดแม่ลูกผู้ สองโคม แล้วก็ ตัวแม่ลูกผู้ตัวโคมไอ้แม่ดำหน้าขาว แม่ท้องอีก7 เดือนแล้วก็มีแม่ท้องอีก7 เดือนเป็นแม่ท้องสองแม่ครับพี่น้องครับเอาง่ายๆครับ แม่ท้องสองแม่ แล้วก็ตัวผู้สองตัวแล้วก็ตัวแม่หนึ่งตัวรวมทั้งหมดห้าตัวเจ็ดหัวใจ45,000 บาทเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับให้มันชัดๆครับพี่น้องครับ หรือท่าน เสียวตัวแม่ลูกผู้นี่ก็ได้ครับ นี่ตัวลูกเพิ่นครับ นั่นตัวแม่เพิ่นครับพี่น้องครับ ในราคา15,000 บาทครับพี่น้องครับ นี่ครับชัดเจนอยู่แล้วครับของผมครับ หรือเสียวโคมนี่ก็ได้ครับแม่ลูกผู้แม่ท้อง7 เดือนนี่ครับ นี่ครับตัวแม่ดำนี่ครับนั่นตัวลูกซาโลเล่ครับ เอาไปในราคา23,000 บาท หรือเสียวตัวแม่ท้องนี่ก็ได้ครับเอาไปในราคา16,000 บาทครับพี่น้องครับ เนี่ยสียกสีแยกได้เหมือนได้ครับฝากเป็นแนวทางเลือกนะครับพี่น้องครับท่านใดสนใจก็โทรมา 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับกฎกติกาทางคอกก็เช่นเดิม อย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันอย่าโทษความสะใจเด็ดขาดครับพี่น้องครับ มักอีหลีก็จองโทรมาบ่มักบอกผ่านครับพี่น้องครับบ่ได้ว่ากันครับ เพราะว่าขายให้ถึงสุดๆแล้วซ้ำซื้อไอ้แม่ม่าน2 ตัวกับแม่ลูก โคมนี่เราก็แถมบักผูครับ ตัวผูเล่นี่เนื้อไหนเป็นหมื่นเลยนะครับพี่น้องครับ ง่วมันง่วฉีได้เลยง่วเนี่ยแน่นๆเลยครับพี่น้องครับนี่ครับ เนื้อนี่ กล้าการันตีให้เลยบรุษ9,000ครับเนื้อตัวนี้ครับพี่น้องครับนี่ บรุษ9,000ครับแต่มันไรเนื้อครับพี่น้องครับ นี่ครับซ้ำได้ของฟรีตัวหนึ่งครับพี่น้องครับบอกเลยซ้ำได้ของฟรีตัวหนึ่งครับ เน้นเป็นทั้งโทรศัพท์ด้วยครับพี่น้องครับก่อนที่ซื้อท่านก็ต้องปรึกษากัน ภายในครอบครัวเห็นดีน้ำกันกะจ้องค่อยซื้อ ถ้าท่าน บ่เห็นดีน้ำกันอย่าซื้อไปเด็ดขาดครับซื้อไปแล้วสิมีปัญหากันเด้อครับพี่น้องครับนี่ครับอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันอย่าโทษความสะใจครับพี่น้องครับ มักอีหลีกับจ้องโทรมาบ่มักบอกพันประกันทองให้2แม่เด้อครับราคายก45,000 บาทครับ5 โต7หัวใจครับพี่น้องครับ ประกันทองให้2แม่ คุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับพี่น้องครับ นี่ครับสียกสีแยกได้เหมือนเด้อครับหวังว่าพ่อพี่น้องคงสิบ่สับสนนะครับพี่น้องครับ ราคานี่งดต่อนะครับ ราคายก ราคาแยกคือว่าลดให้เรียบร้อยแล้วครับผู้ใดพร้อมจัดเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ การสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ใครขอความเมตตาจากพ่อแม่น้อง FC ทุกท่านได้เข้ามารับชมคลิปเข้ามาอุดหนุนเข้ามาติดตามดูในบ้านหวานในสวนเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ทีมงานหน่อยๆเขานะครับพี่น้องครับขายงัวส่งฟรีบ่มีมัดจำบ่มีคอนเทนต์ครับ ตรงปกตามงบแน่นอนครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้จะไว้ซ้ำนี้ครับสวัสดีครับ